สวัสดีค่ะ ในวันนี้ Intel ประเทศไทยก็ภูมิใจนำเสนอการ launch product ใหม่ล่าสุดนะคะ Intel Centrino 2 นะคะ ถือเป็นการนำเสนอประสิทธิภาพล่าสุดของโน้ตบุ๊กนะคะ อันดับแรกคือว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องของความแรงในการทำงาน และความเร็วในการทำงานแบบ multitasking นะคะ อันที่ 2 ก็คือการที่สามารถใช้แบตเตอรี่ได้ยาวนานมากขึ้น แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานแบบ wireless ได้ถึง 5 เท่านะคะ แต่ว่าตัวที่พิเศษที่สุดนี่คือการที่สามารถแปลงไฟล์วิดีโอแบบ High Definition ได้เร็วถึง 90%ค่ะ ตอนนี้ทุกแบรนด์ก็พร้อมแล้วนะคะในการที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ล่าสุดของ Intel นะคะ Centrino 2 นะคะ อย่างเช่นแบรนด์หลักๆ ก็คือตัว Acer HP Lenovo Fujitsu นะคะ Dell NEC นะคะ แล้วก็ BenQ
ผู้ใช้ในวันนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจากการที่จะต้องการจะมองดู text หรือ create content ที่เป็น text อย่างเดียว ผู้ใช้ที่เป็น consumer ในวันนี้สามารถที่จะ create content ที่เป็นวิดีโอได้ แล้วเราก็จะเห็นเว็บไซต์อย่างเช่น social network อย่างเช่น Facebook หรือไม่ก็ virtual online อย่าง Second Life เริ่มเข้ามามีบทบาท เป็นการ fulfill consumer อย่างที่เราคิดไม่ถึง ยกตัวอย่างอย่างเช่นผมเล่าให้ฟังตอนต้นอย่างเช่น Facebook เป็นต้น Facebook สามารถจะสร้าง community ออนไลน์ซึ่งสามารถจะดึงคนซึ่งเราไม่เคยรู้จัก หรือเชื้อเชิญคนที่เราไม่เคยรู้จัก เข้ามาร่วมกันดูวิดีโอที่เราต้องการจะอัปโหลดขึ้นไป เราเชื่อว่าในอนาคตมันจะมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือว่าคอนเทนต์ที่เกิดจากการ create ของ consumer ในวันนี้ ไม่ว่าจะเกิดจากการใช้กล้องที่ตัวเองมีอยู่ หรือเกิดจากการที่เอาภาพที่มีอยู่ในปัจจุบันมา edit แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปอยู่ใน Facebook หรือในวิดีโอเว็บไซต์อย่างนั้นจะเป็น High Definition มากขึ้น
Lenovo เองเนี่ยใน phase ต่อไปที่พวกเราจะได้เห็นกันนะครับ ก็คือว่าเราจะเปลี่ยน look ของสินค้าทั้งตัว ThinkPad แล้วก็ IdeaPad โดยอย่างรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น IdeaPad รุ่นใหม่นะครับ ที่จะเห็นว่า ฝาครอบเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น glossy แล้วนะครับ จะออกเป็น piano look นะครับ จะดูแล้วคลาสสิกมากขึ้น แล้วก็ดีไซน์ของ ThinkPad ก็จะดูออกมาเป็น Entertainment มากขึ้นนะครับ โดย เฉพาะฟังก์ชันที่เป็น Entertainment อย่างเช่น Blu-ray นะครับ หรือว่า HDMI เนี่ยเราก็มีเอามาใส่ไว้ในตัว ThinkPad ด้วยเช่นกัน